แล้วตั้งเลยเลย
เอาพูดดีมากเลย เออ นี่ครับหลวงพ่อครับ
จะซื้อแบบว่า มักเลขไหนชอบเลขไหนก็เลือกเอาตัวนั้นแหละ
อ๋อแล้วทำไมถึงได้เอาเลขนี้ครับ
มันมันมันมีดวงมันมีวาสนา มันมีบุญวาสนา
ได้ฝันเห็นเลขนี้ไหมครับหลวงพ่อครับ
ไม่
แล้วเราซื้อที่ไหนครับ
ซื้ออยู่ในวัดเลย
เข้ามาขายแล้วครับ
มาขายที่วัดลูกสาวมาขายที่วัด
อ๋อแล้วทำไมถึงได้หยิบเอาเลขนี้ครับ
มันก็ อ๋อถ้าดวงมันมีก็ต้องหยิบ
ซื้อกี่ใบครับหลวงพ่อครับ
ซื้อ สิบกว่าใบ
สิบกว่าใบใช่ไหม
ใช่
อ๋อตอนถูกตอนแรกรู้สึกยังไงครับหลวงพ่อครับ
พอเลขออกก็มาดู
ครับให้ใครตรวจให้ครับ
ดูดูดูในดูในโทรศัพท์ก็มาดูตัวเลขอย่างนี้
โอ้โห มันรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งรู้สึกไงครับตอนนั้นครับ
ก็รู้สึกดีใจ
อ๋อ
ใช้สร้างไอ้สร้างวัดไอ้บูรณวัดวัดบาสรารามบางทีก็ซื้อที่ให้ลูกบ้าง
อ๋อครับ แล้วที่เหลือล่ะครับ
ที่เหลือก็ เอาไว้เป็น อันที่ว่าต้องใช้ เป็นอันเก็บเอาไว้ใช้ส่วนตัวบ้างให้ลูกบ้างจะแบ่งให้ ลูก
ส่วนมากจะเอาไว้ทำบุญ
ทำบุญ
อ๋อสร้างโบสถ์สร้างศาลาใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อครับผมครับจะไปขึ้นเงินเมื่อไหร่ครับหลวงพ่อครับ
ยังไม่รู้เลยนะเนี่ย
ไปแจ้งความไปแล้วใช่ไหมครับ
แจ้งความไปเรียบร้อยแล้ว
ที่โรงพักไหนครับ
โรงพักโดนนาว
โดนเอาใช่ไหมครับ
โดนนาว
อ๋อครับผมครับ